คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนจากจักรวาลดูนนะครับ ทั้งนิยายหนังและก็เกม และพูดถึงเกมเนี่ย ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ ขอแค่มีเกมที่คุณชอบ
2 hours later.
วาร์ปทีละหลายชั่วโมงแบบนี้ เกมเมอร์แบบเราๆก็คงต้องใช้แว่นตาเกมเมอร์ Ophtus Zero ที่ใส่เล่นเกมได้ยาวๆ ใครจะตัดตามค่าสายตาเนี่ยไปที่สยามได้เลยครับ วัดทีละเอียดยิบ เขาดูแลลูกค้าดีมาก เห็นแจกของลูกค้าเก่าตลอด PS5 ก็ยังแจก และถ้าท่านสั่งซื้อก็อย่าลืมใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที 100 บาท ใครที่ซื้อแล้วใช้โค้ดแอดเนี่ย เม้นมาบอกใต้คลิปนี้ได้เลยครับ จะไปขอบคุณครับ ตอนที่เขียนนิยายดูนเล่มแรกในปี 1960 กว่าๆเนี่ย แฟรงค์ เฮอร์เบิร์ตเขาต้องการชื่อที่ฟังดูป่าเถื่อนรุนแรง เพื่อจะมาใช้กับตระกูลคู่อาฆาตของบ้าน Atreides เขาก็เลยทำสิ่งที่ง่ายที่สุดครับ นั่นก็คือการเปิดสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองของรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็เจอชื่อที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือ harkonnen ซึ่งเขาคิดว่ามันฟังดูโซเวียตดี แต่จริงๆแล้วมันเป็นภาษาฟินแลนด์นะครับ แหมสมัยนั้นนี่อะไรๆมันก็น่าที่จะเป็นโซเวียตไปหมดนะครับ มันเป็นช่วงสงครามเย็นนะ จาก harkonnen ในวันนั้นก็กลายเป็นพวก harkonnen ในวันนี้ ศัตรูเก่าแก่ของตระกูล Atreides แห่งคาราดาน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยม กลโกง และยุทธวิธีทางการเมืองอันชั่วร้าย แถมยังทะเยอทะยาน และโหดร้ายจนยากจะมีใครเทียบเคียง ในเปิดแฟ้ม Villain ตอนนี้ เราจะไปทำความรู้จักกับหนึ่งในวายร้ายแห่งจักรวาลดูน ที่ชั่วจนเป็นอาชีพครับ ชั่วจนรวยแล้วก็เอาเงินที่ได้จากความชั่วเนี่ยไปลงทุนในเรื่องชั่วๆอีกต่อหนึ่ง จะว่าไปก็เหมือนกับตระกูลแลนนิสเตอร์ของจักรวาล Game of Thrones ของจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน แต่ถ้าเกิดให้เทียบกับพวกแลนนิสเตอร์นะครับที่มีตั้งแต่เทาไปจนถึงเกือบดำแล้วเนี่ย ตระกูล harkonnen นี่คือดำในดำในดำครับ เป็นผู้ร้ายแบบ Over the Top ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทำให้ตระกูล Atreides บริสุทธิ์ผุดผ่องไปเลยครับ
Why Dune?
ในนิยายเล่มที่ 5 อย่าง Heretics of Dune มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิหลังทางชาติพันธุ์ของพวก harkonnen อยู่ครับ พวกนี้เนี่ยมีร่องรอยพันธุกรรม สืบย้อนกลับไปถึงชาวกรีกโบราณ รวมถึงชาวปาชตุน ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ของอัฟกานิสถาน และก็มีชาวมาเมลุกแห่งอียิปต์ ซึ่งพอมาถึงในสมัยของดูนเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครรู้จักชื่อพวกนี้แล้วครับ นอกจากนักประวัติศาสตร์เพียงหยิบมือ และก็พวกแม่ชีเบเนเจสริต แต่นอกเหนือจากใน Heretic of Dune เนี่ยนิยายเล่มอื่นๆของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตก็ไม่ค่อยมีประวัติศาสตร์ของบ้าน harkonnen เท่าไหร่ครับเราก็เลยไม่รู้ว่าตระกูลนี้เนี่ยกลายเป็นศัตรูกับตระกูลอาร์เทดิสได้ยังไง ถ้าอยากรู้ก็คงต้องไปอ่านนิยายภาค prequel ของลูกชายแฟรงค์ครับอย่างไบรอันเฮอร์เบิร์ต เขาเขียนขึ้นมาโดยอาศัยโน้ตข้อมูลที่พ่อเตรียมไว้ใช้กับนิยายเล่มสุดท้ายที่แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตร่างไว้ครับแต่ว่าดันเสียชีวิตก่อนที่จะเขียนจบ แต่ปัญหาก็คือในสายตาแฟนๆดูนจำนวนมากเนี่ยนิยาย prequel ของไบรอันเฮอร์เบิร์ตนี่มันไม่ใช่ canon ครับเพราะว่ามันไม่ได้เขียนขึ้นโดยแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตนะ แถมเนื้อหาและก็รูปแบบการเขียนเนี่ยยังแตกต่างกับเรื่องราวของภาค original แบบพอสมควรเลย แต่ส่วนตัวเนี่ยอันนี้ก็อยากจะให้ลองอ่านกันไว้นะครับให้มองว่ามันเป็นเนื้อหา expanded universe แบบใน Legend ของจักรวาล Star Wars ก็ได้ครับก็คือไม่ต้องไปเชื่อมันมากครับแค่รู้ไว้ บ้านอาร์เทดิสเนี่ยเป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่ครับขนาดในยุคเลโตเนี่ยยังเป็นญาติห่างๆของจักรพรรดิและถ้าว่ากันจริงๆก็มีสิทธิ์นั่งบัลลังก์สิงโตทองครับ ในทางกลับกันบ้าน harkonnen นี่ถึงจะรวยแต่ก็มีพื้นเพที่ต่ำต้อยไม่ได้เริ่มต้นมาจากการเป็นตระกูลขุนนางแต่เป็นนักอุตสาหกรรม เห็นได้จากตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลที่เรียกว่า baron ซึ่งถ้าเป็นในระบบศักดินาของยุโรปสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตำแหน่งลอร์ดที่ต่ำต้อยที่สุดครับมีที่ดินแค่ผืนเล็กๆแถมด้วยป้อมปราการขนาดเล็ก ในเคสของบ้าน harkonnen เนี่ยเขาเป็นตระกูลเล็กๆครับที่ได้รับตำแหน่งผู้ว่าการดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่มีมูลค่าต่ำติดดินอย่างกีดี้ไพรม์ ดาวดวงนี้นี่แต่เดิมมีแสงแดดน้อยครับทำการเกษตรไม่ค่อยจะได้ก็เลยต้องเน้นไปที่การพัฒนาอุตสาหกรรม พัฒนาไปพัฒนามานี่ดาวทั้งดวงก็กลายเป็นเหมือนโรงงานขนาดยักษ์ก่อมลพิษจะทำให้แสงอาทิตย์ส่องลงมาได้น้อยลงไปอีก ถึงอย่างนั้นตระกูล harkonnen เนี่ยก็ยังพยายามรักษาป่าดั้งเดิมของดาวเอาไว้ครับ ไม่เยอะนะแต่ก็ยังมีบ้าง เอาไว้ตัดไม้เพื่อส่งออกครับ ถึงจะจนแสนจนแต่ดาวเกดี้ไพรม์ก็ทำให้ตระกูล harkonnen ได้ที่นั่งในสภาขุนนางแลนสปราด รวมถึงได้หุ้นในบริษัท Combine Hornet Ober Advancer Mercantile หรือบริษัทโชมซึ่งควบคุมการค้าแร่สไปซ์ ตอนตั้งตัวได้ใหม่ๆเนี่ยพวก harkonnen เขาสั่งสมความร่ำรวยจากการปั่นราคาตลาดขนวาฬครับ ขนของวาฬนั่นแหละใช่ครับมันมีวาฬที่มีขนปุกปุยอยู่ในจักรวาลดูนด้วย จากนั้นก็ใช้เล่ห์กลหรือกำลังทหารยึดหรือกำจัดตระกูลเล็กน้อยอื่นๆและก็ฮุบหุ้นโชมของพวกนั้นมา นั่นทำให้บ้าน harkonnen ร่ำรวยกว่าเดิมและยกระดับฐานะตัวเองได้แบบก้าวกระโดด และเมื่อมีอำนาจได้ที่ครับพวกเขาก็ได้รับมอบดาวอาราคิสจากจักรพรรดิพาดิชา กลายเป็นผู้ผูกขาดการเก็บเกี่ยวและขายสไปซ์ให้กับทั้งจักรวาล รวยเละเลยครับงานนี้พอถึงยุคของปู่ของพอเนี่ยตระกูล harkonnen ก็มีฐานะเทียบเท่ากันกับตระกูลอาเทรดิสอย่างน้อยก็ในแง่ความรวยนะครับและก็จำนวนหุ้นในบริษัทโชม ตระกูล harkonnen เนี่ยสร้างฐานอำนาจของตัวเองด้วยการเพิ่มผลผลิตครับและก็ลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุด ซึ่งนั่นหมายความว่าเรื่องจริยธรรมหรือความปลอดภัยของคนทำงานเนี่ยลืมไปได้เลยครับ ชนพื้นเมืองดั้งเดิมของดาวเกดี้ไพรม์ถูกจับไปเป็นแรงงานทาสเพื่อทำงานกับเครื่องจักรอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ซึ่งครอบคลุมพื้นผิวดาวส่วนใหญ่ บางคนซวยหน่อยก็น่านะครับถูกส่งไปทำงานในเหมืองที่มืดสนิทเพื่อขุดและก็ขัดแร่ออบซิเดียน ใครที่ขัดขืนเนี่ยถ้าไม่ตายทันทีก็ถูกทรมานครับโดยวิธียอดฮิตก็คือการเฆี่ยนด้วยแส้ที่ทำจากเถาของต้นอิงไวน์ต้นไม้พื้นเมืองที่มีพิษ แผลที่ถูกฟาดเนี่ยจะเป็นรอยสีฟ้าอ่อนที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนโดนฟาดไปอีกหลายปีแม้ว่าตัวแผลจะรักษาจนแทบไม่เหลือแผลเป็นแล้วก็ตาม ประชากรส่วนใหญ่ของดาวมีชีวิตอยู่อย่างอดอยากขาดแคลนและถูกกดขี่อย่างหนัก เพราะนอกจากจะเน้นกำไรโดยไม่แคร์จริยธรรมแล้วเนี่ยพวก harkonnen ยังใช้ความกลัวในการปกครอง ทาสจำนวนมากถูกบังคับให้ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ในลานประลองที่กระจายอยู่ทั่วดาว และที่ว่าร่วมการประลองต่อสู้เนี่ยก็หมายถึงการมาเป็นเป้าให้พวกชนชั้นสูงมันฆ่าเล่นครับเพื่อความบันเทิง ดูเผินๆเนี่ยเหมือนเป็นการประลอง gladiator ที่ยุติธรรมนะครับแต่มันไม่ยุติธรรมครับ มันเป็นแค่ละครครับละครลิงให้คนบ้าน harkonnen ได้สู้โชว์ประชาชนและขุนนางตระกูลเล็กอื่นๆแต่คนโดนฆ่านี่คือตายจริงนะ นอกจากพลเรือนแล้วเนี่ยพวก harkonnen ยังใช้ความโหดร้ายและความกลัวในการบริหารกองทัพของตัวเอง ซึ่งทหารส่วนใหญ่ก็ถูกเกณฑ์มาครับมาจากประชากรทั่วไปของเกดี้ไพรม์ เอามาผ่านการฝึกฝนแบบหยาบๆไม่เหมือนทหารบ้านอาเทรดิสครับที่เป็นนักสู้ระดับพระกาฬพวกทหารบ้าน harkonnen นี่คือ ขึ้นชื่อในเรื่องการเน้นจำนวนไว้ก่อนครับแล้วก็ยัดความป่าเถื่อนในการต่อสู้มากกว่าใช้ทักษะ แถมวิธีเลื่อนตำแหน่งในกองทัพเนี่ยก็มักจะอาศัยเล่ห์กล การหลอกลวงและถ้าจำเป็นก็ต้องใช้การลอบสังหารกันครับนี่ขนาดพวกเดียวกันเองนะครับแทงข้างหลังไม่ยั้งถ้าเป็นศัตรูนี่ไม่ต้องหวังเลยครับว่าจะตายสบาย และเมื่ออยู่ในสนามรบยานรบ harkonnen ก็พร้อมที่จะทิ้งระเบิดปูพรมโดนพวกตัวเองหรือไม่ก็ถล่มคนทั้งเมืองให้ตายถ้ามันช่วยให้เอาชนะศัตรูได้ แบบนี้ไงครับต่อให้เงินหนาขนาดไหนนี่ชื่อชั้นอันโหดร้ายเจ้าเล่ห์ก็ทำให้บ้าน harkonnen ได้รับความนิยมน้อยมากครับในสภาขุนนางไม่เท่าบ้านอาเทรดิส ก็นะครับเป็นตระกูลสารพัดพิษขนาดนี้ใครจะอยากสนับสนุน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมต้องขอบอกไว้หน่อยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ขาวกับดำครับเพราะโดยเนื้อแท้แล้วบ้านอาเทรดิสเองก็ไม่ได้เป็นพ่อพระเทพบุตรอะไรขนาดนั้นครับเขาเองนี่ก็เป็นหลอร์ดผู้ปกครองดาวในระบบศักดินาแบบไซไฟเหมือนกัน ก็มีใช้อำนาจเหนือประชาชนบนดาวบ้างแหละ แต่แค่ไม่ได้โหดร้ายไร้เหตุผลแบบบ้าน harkonnen เท่านั้นเอง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือดุกเลโตเนี่ยคือเชี่ยวชาญด้านการใช้โฆษณาชวนเชื่อมากครับใช้แบบมีประสิทธิภาพสุดๆเรียกได้ว่าทีม PR ของบ้านนี้นี่เก่งที่สุดในจักรวรรดิครับ เอาจริงๆเนี่ยจักรพรรดิชาดำคอริโนที่4เขาก็รู้สึกเหมือนถูกคุกคามจากทั้งสองบ้านแหละครับแต่ที่แข็งกว่าก็คือทีม PR อย่างบ้านอาเทรดิสนี่แหละ และด้วยความที่จักรพรรดิไม่สามารถโจมตีตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้แบบออกนอกหน้า พระองค์ก็เลยต้องเลือกที่จะให้บ้าน harkonnen ทำลายบ้าน Atreides ที่แข็งแกร่งกว่าในแง่การเมือง และก็เป็นภัยคุกคามที่แท้จริง จากนั้นก็ให้พวกมันเป็นแพะรับบาปไปครับ เพราะไหนๆพวก harkonnen ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมในสภาขุนนางแลนสตราด ตัวโกง3เฉดสีแห่งบ้าน harkonnen ตัวละคร3ตัวหลักของบ้าน harkonnen ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ดูเผินๆอาจจะเป็นตัวร้ายที่มีมิติเดียวเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วทั้ง3คนนี้ค่อนข้างแตกต่างกันแบบคนละเฉดเลยครับ ตัวแรกก็คือ baron วลาดิเมียร์ harkonnen ซึ่งเป็นนักวางแผนชั้นยอดแต่แทบจะไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้ คนที่2คือเคา rabban ซึ่งดูเผินๆเหมือนจะไม่ค่อยฉลาดครับ แต่เก่งเรื่องการใช้ความรุนแรงแบบ brutal ไม่ใช่แค่ brutal ธรรมดานะครับ แต่เป็น
Brutal.
ส่วนคนที่3ก็คือ รับรองได้ครับว่าใครที่เจอชื่อไอ้หมอนี่คนแรกจะต้อง stun แป๊บหนึ่ง แต่ผมจะขออ่านว่า feyd rautha harkonnen ซึ่งมีทั้งสมองและทักษะในการต่อสู้ แถมยังมีเสน่ห์แบบแปลกๆ แม่สติง ซึ่งทำให้เขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจครับ ซึ่งเราจะได้เห็นกันเป็นครั้งแรกใน Dune Part 2ในปี 2024 แล้วกันครับปีหน้าวลาดิเมียร์ harkonen หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า baron harkonnen มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คือซิริดา baron ครับ หรือเป็นผู้ว่าการดาวเคราะห์ แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเขียนไว้ในดูนเล่มแรกว่าลักษณะเด่นของ baron ก็คือเสียงทุ้มต่ำ และก็รูปร่างที่อ้วนแบบสุดๆ อ้วนจนเขาต้องใช้อุปกรณ์ต้านแรงโน้มถ่วงครับเพื่อรองรับน้ำหนักตัวเอง ใบหน้าพี่แกนี่คือเต็มไปด้วยไขมันอัดแน่นจนบวมเป่งครับ แก้มเบียดตาจนแทบจะบังมิด แต่รสนิยมสูงครับชอบแต่งตัวหรูหราและก็กินอยู่อย่างหรูหรา ในนิยายดูนเล่มแรกเนี่ยบอกเป็นนัยๆว่าที่เขาอ้วนกลมปุ๊กแบบนี้ก็เพราะว่าการกินอาหารแบบไม่บันยะบันยัง กินอยู่ตลอดเวลาครับเหมือนกับที่เขาโลภอยู่ตลอดเวลา แต่ในผลงาน prequel ของไบรอันเฮอร์เบิร์ตเขาบอกว่าในวัยหนุ่มเนี่ย baron harkonnen ได้ชื่อว่าเป็นชายหนุ่มที่หล่อมากครับ มีเรือนผมสีแดงสลวย แล้วก็มีรูปร่างกำยำเกือบจะสมบูรณ์แบบ แต่โชคร้ายครับที่ดันโดนคนปล่อยไวรัสใส่ทำให้ร่างกายอ้วนฉุขึ้นเรื่อยๆยังควบคุมไม่ได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายความหยิ่งยโสและความภาคภูมิใจในความหล่อของเขา ในนิยาย prequel Dune House Harkonnen บอกว่า baron ที่ร่างกายเริ่มทรุดโทรมลงต้องใช้ไม้เท้าครับในการช่วยเดินเหิน จากนั้นไม้เท้าก็ช่วยอะไรไม่ได้แหละ ต้องอาศัยเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงติดเข็มขัด เพื่อให้ก้าวขาออก ในแง่นิสัยใจคอเนี่ย baron ในนิยายดั้งเดิมเป็นคนที่ค่อนข้างสุภาพครับคุยเก่ง เวลาเจอกับใครที่ไม่ได้ทำให้เขาโกรธแล้วนะ แถมจริงๆเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกว่ามันฮาแบบ dark ๆด้วยครับ แต่ก็อย่าลืมว่าหมอนี่นะครับทั้งชั่วร้ายและก็ฉลาดเจ้าเล่ห์ที่สุดในบ้าน harkonnen ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความชั่วร้ายและเจ้าเล่ห์ ทั้งเก่งเรื่องการชักใยบงการคนอื่น และก็ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของคนพวกนั้นแถมยังมีนิสัยชอบแบล็กเมลและก็ทรมานคนเล่น แต่ถึงจะ proud ในสติปัญญาของตัวเองแค่ไหน baron harkonnen ก็ไม่ใช่ปรมาจารย์นักวางแผนที่ไร้คู่ต่อสู้ อย่างที่เขาคิดครับ และหลายอย่างที่เขาทำเนี่ยก็ทำได้เพราะว่ามีจักรพรรดิหนุนหลังแหละครับ หรือหลอกใช้ก็ไม่รู้นะ แถมยังชอบคิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เขาคาดหวัง คาดว่าคนนั้นคนนี้จะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แน่นอน และที่ร้ายที่สุดก็คือเขาเชื่อว่าพวกเฟรเมนเนี่ยเป็นแค่คนเถื่อนไร้อารยธรรมจำนวนหยิบมือ ที่จะบี้ทิ้งเป็นแมลงเมื่อไหร่ก็ได้ คือไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าคิดผิดแบบสุดๆ เมื่อเรื่องราวของดูนเริ่มต้นขึ้น ความบาดหมางอันยาวนานระหว่าง harkonnen แห่งกีรีไพรม์และอาเทรดิสแห่งคาราดาน ก็ระเบิดขึ้นมาเมื่อต่างฝ่ายต่างประกาศว่าจะทำลายอีกฝ่ายให้สิ้นซาก ดยุคเลโตอาเทรดิสถูกจักรพรรดิส่งไปที่ดาวอาราคิสโดยอ้างว่าเพื่อเป็นของขวัญ จากนั้นก็ส่งกำลังจากบ้าน harkonnen และทัพซาดูคาไปเล่นงาน ซึ่ง baron ก็พร้อมที่จะทำภารกิจนี้ด้วยความสนุกสนานสุดๆครับ ถึงขั้นยอมทุ่มเงินมหาศาลไปกับบุคลากร เชื้อเพลิงและก็ยุทโธปกรณ์ในการบุกดาว ผลลัพธ์ก็คือกระเป๋าฉีกครับ ฉีกชนิดที่ต้องขูดรีดอาราคิสไปอีกเป็น10 ปี ถึงจะถอนทุนคืนและสร้างกำไรได้อีกครั้ง ตลอดจนการยึดครองอำนาจเหนือดาวอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ซึ่งสำหรับแผนการนี้นะครับ baron ในวัย 80 ปีก็ได้เตรียมบทบาทเฉพาะไว้ให้หลานชายแล้วครับ ทั้ง feyd และก็เคานต์กรอสโซ rabban สองคนนี้เป็นพี่น้องกันครับ ในนิยาย prequel เนี่ยบอกว่าทั้งคู่มีพ่อที่ชื่อว่าอาบูเลิร์ตเป็นน้องชายต่างแม่ของวลาดิเมียร์ harkonnen อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแกะดำของบ้านนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจดีและก็ใจกว้างมาก อาศัยอยู่บนดาวของ harkonnen อีกดวงที่ชื่อว่าลังคีเวล แต่ baron ก็เอาตัว rabban และก็ feyd มาจากพ่อแม่ตั้งแต่อายุยังน้อย จากนั้นก็เลี้ยงดูทั้งคู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายทารุณต่ำช้า จนทั้งคู่เกิดมาเป็นคนโหดร้ายทารุณต่ำช้าไปด้วย อาบูเลิร์ตถึงขั้นเลิกใช้นามสกุล harkonnen แล้วเปลี่ยนมาใช้นามสกุล rabban แทน เพื่อตอบโต้ความต่ำช้าของตระกูล แต่แล้วเขาก็บังเอิญบังเอิญครับไปพบคลัง spice ที่ผิดกฎหมาย ที่ baron เขาซุกไว้บนดาวลังคีเวล ด้วยความที่เป็นคนดีครับแทนที่จะเอาเรื่องไปฟ้องจักรพรรดิเขาดันเอา spice ในคลังไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนของเขา พอเรื่องรู้ถึงหูลูกชายคนโตอย่างกรอสซู rabban เขาก็มารัดคอพ่อตัวเองจนตายครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำให้เขาได้รับฉายาว่าบีส rabban หรืออสูรร้าย rabban แต่ถึงจะป่าเถื่อนชอบเน้นใช้แรง กรอสซู rabban ก็ไม่ใช่คนโง่ครับ เป็นคนที่มีไหวพริบและก็มองการไกลอยู่บ้างเหมือนกัน ถึงขั้นมองออกว่าพวกเฟรเมนจะเป็นปัญหาในอนาคต แต่เผอิญว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยมักจะเป็นการใช้กำลังกดขี่ผู้คน ก็เลยไม่ค่อยมีใครเชื่อในสติปัญญาของหมอนี่เท่าไหร่ครับ feyd rautha harkonnen คือน้องชายของกลอสซู rabban เป็นผลงานจากโครงการปรับปรุงพันธุกรรมที่ดำเนินมานานหลายศตวรรษของพวกเบเนเจสริต ก็เหมือนกับพอละครับ แต่เดิมเนี่ยพวกเบเนเจสริตเขาวางแผนจะให้ feyd เนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของบ้าน Atreides เพื่อยุติความบาดหมาง แล้วรวม2ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเข้าด้วยกัน ที่สำคัญกว่านั้นก็คือลูกที่ออกมาเนี่ยจะมีโอกาสสูงครับที่จะเป็นควิซาร์ดฮาเดราก พูดง่ายๆก็คือ feyd rautha เนี่ยคือคนที่ควรจะได้แต่งงานกับพอ ถ้าเกิดพอเกิดมาเป็นผู้หญิงนะ แต่เลดี้เจสสิก้าเนี่ยดันฝ่าฝืนคำสั่งของเบเนเจสริตครับให้กำเนิดลูกชายแทนที่จะเป็นลูกสาว จากเดิมที่ทายาทบ้าน Atreides ควรจะได้แต่งงานกับทายาทบ้าน harkonnen ก็กลายไปต้องมารบกันเอง ซึ่งเสี่ยงที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนต้องตาย เท่ากับว่าไอ้โครงการพันธุกรรมที่ทำกันมาเป็นหลายร้อยปีเนี่ยโดนทิ้งลงถังขยะไปเลยครับ พวกเบเนเจสริตเนี่ยกลัวสถานการณ์แบบนี้มากจนต้องส่งเลดี้มาร์กอตเฟนริงมายั่วยวน feyd เพื่อทำให้ตัวเองตั้งท้อง จะได้เก็บรหัส DNA เอาไว้เพื่อ feyd เขาไปสู้กับพอแล้วก็ตายขึ้นมา ว่ากันว่าสายเลือดที่ถูกคัดมาอย่างดีเนี่ยทำให้ feyd มีลักษณะหลายๆอย่างเหมือนกับพอ รวมถึงความงามสง่า และถ้าเขาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูโดย baron harkonnen แล้วเนี่ยก็อาจจะโตมาเป็นบุคคลที่สูงส่งก็ได้ครับ แต่ปัญหาก็คือเขาถูก baron เลี้ยงมานี่แหละครับ สมัยเด็กเนี่ยเขาน่าจะถูก abuse มาอย่างหนักทั้งทางร่างกายและจิตใจ โตมาก็เลยเลวร้ายยิ่งกว่า baron เองซะอีก feyd เนี่ยชื่นชอบการประลองกับพวกทาสในสนาม gladiator มาก คือตราบใดที่ตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบนะ พออายุครบ 16 เนี่ยเขาก็ฆ่า gladiator และทาสไปแล้ว100 กว่าคน นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่บ้าผู้หญิงพอสมควรครับ มีฮาเร็มส่วนตัวเป็นทาสหญิงหลายสิบคน และสุดท้ายก็คือความทะเยอทะยานอยากได้อำนาจ จนบางทีก็พยายามแทงข้างหลังลุงตัวเองเพื่อแย่งตำแหน่ง ซึ่งก็ไม่เคยจะสำเร็จครับ หลังจากที่กวาดล้างบ้าน Atreides สำเร็จแล้วเนี่ย baron harkonnen เขาวางแผนที่จะให้ feyd เนี่ยแต่งงานกับเจ้าหญิงอิรูรัน ซึ่งเป็นธิดาคนโตของจักรพรรดิ นั่นจะทำให้บ้าน harkonnen สามารถอ้างสิทธิ์เหนือบัลลังก์อิมพีเรียมได้ในอนาคต และเพื่อเสริมสร้างอำนาจให้กับหลานชาย baron จึงตั้งใจว่าหลังจากที่ยึดอาราคิสคืนมาได้แล้วเนี่ย เขาจะปล่อยให้กรอสซู rabban ขูดรีดประชาชนจนถูกเกลียด หมายถึงเกลียดมากกว่าเดิมนะ จากนั้นก็จะส่ง feyd ลงไปขับไล่ rabban กลายเป็นฮีโร่และผู้ปกครองคนใหม่ของอาราคิส แม่อ่านครั้งแรกนี่คือแผนมันโคตรจะละครหลังข่าวมากๆครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ย feyd ก็เลยถูกเลี้ยงดูมาให้ดูแตกต่างจาก rabban มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่แล้วก็เกิดวิกฤตขึ้นบนอาราคิสซะก่อน เมื่อมีผู้นำลึกลับของพวกเฟรเมนอย่างมูอดีฟขึ้นมารวบรวมชนเผ่าเพื่อต่อต้านการปกครองของบ้าน harkonnen ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยดูนถูกนำไปดัดแปลงเป็นหนังและเกมมาแล้วหลายครั้งครับและในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการนำเสนอภาพของคนบ้าน harkonnen ในแบบที่แตกต่างกันไป ต่างมากบ้างน้อยบ้างครับ ในหนังดูนเรื่องแรกที่กำกับโดยเดวิดลินช์ในปี 1984 พวก harkonnen เนี่ยดูไปก็เหมือนแก๊งนักร้องวงร็อกครับที่ใส่เสื้อหนังมีผมแดงกันหมด แล้วก็ดูไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่ออกแนวเป็นตัวโกงแบบในการ์ตูน แต่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าลุคแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นภาพจำของคนบ้านนี้ที่ถูกนำมาทำเป็นเกมและ comic อีกหลายครั้งในยุคหลังๆ อย่างในซีรีส์เกม Dune RTS เรียกกันที่ทำ Red Alert นะครับ ที่ใช้ cutscene เป็นคนแสดงจริง หรือเกมที่ออกมาล่าสุดอย่าง Dune Spice War ที่ผสมผสานลุคของ harkonnen จากหลายๆเวอร์ชันเข้าด้วยกัน แต่กลับมาที่ Dune 1984 กันก่อนครับ ถ้าใครเคยดูนี้ภาพของสติงในบท feyd rautha เนี่ยน่าจะติดตาตึงใจมาก ส่วนบทวลาดิเมียร์ harkonnen ก็รับบทโดยเคนเนตแม็กมิลาน ซึ่งน่าจะเป็น baron เวอร์ชั่นที่น่ารังเกียจแบบสุดโต่งที่สุดแล้วครับ ในเวอร์ชันนี้เนี่ย baron อาจจะดูผอมกว่าที่บรรยายไว้ในนิยายอยู่สักหน่อยครับ มีดวงตาสีฟ้า และตามหน้าตาเนื้อตัวก็เต็มไปด้วยตุ่มหนองที่เกิดจากการทดลองเชื้อโรคกับตัวเอง baron เวอร์ชันนี้เนี่ยยังติดตั้งปลั๊กไว้ตรงหัวใจของพวกทาสดึงทีคือเลือดพุ่งตายครับ และก็ตัว baron เองยังดูเสียสติยิ่งกว่าเวอร์ชั่นไหนๆ เวลาดีใจนี่ชอบลอยไปลอยมาแล้วก็หัวเราะเหมือนกับคนบ้า ต่อมาทางช่องไซไฟก็ได้นำดูนมาทำเป็นมินิซีรีส์ในปี 2000 และ 2003 และก็ได้ตัวเอียนแม็กนีสมาเล่นเป็น baron harkonnen ไม่ว่าใครจะคิดยังไงกับตัวซีรีส์นี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่าคาแรคเตอร์ baron ในเวอร์ชันนี้เนี่ยตรงกับลักษณะตัวละครในนิยายมากที่สุดละครับ คือไม่ได้เป็นคนที่น่ารังเกียจจนชวนอ้วกเหมือนกับเวอร์ชัน1984 แล้วก็ไม่ได้โรคจิตชอบฆ่าคนเล่นด้วยมือตัวเอง เขาก็ชอบแต่งตัวเวอร์ครับ อวดรวย ชุดนี้คือสีสันฉูดฉาดกันทั้งตระกูล ไม่ได้สีดำสนิทเหมือนเวอร์ชั่นก่อน ก็ดูเป็นหลอดตัวอ้วนที่เจ้าเล่ห์ชั่วร้ายดีครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ตลกร้ายและก็น่าสนใจมาก หลังจากที่มีมินิซีรีส์กับเกมในช่วงต้นปี 2000 เราก็ไม่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับดูนอีกนานเลยครับ เป็นเวลามี 10-20 ปีเหมือนกันนะจนกระทั่งหนังของเดอร์นีวิลเนิฟซึ่งปรับลุคของบ้าน harkonnen สมัยจนแทบจะจำไม่ได้ครับ ที่เห็นชัดที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นผิวซีดขาวและหัวโล้น แล้วก็เป็นคนไม่มีคิ้วกันทั้งตระกูลเลยไล่ตั้งแต่ตัว baron ยันพวกทาส อาจจะเพื่อสะท้อนถึงสภาพแวดล้อมบนดาวเกดี้ไพรม์นะที่ไม่มีแสงสว่างส่องมากพอก็เลยซีดกันไปหมด ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขากลับไปแต่งชุดดำโล้นกันอีกครั้งครับแทนที่จะเป็นสีน้ำเงินหรือส้มอย่างที่บรรยายไว้ในนิยาย ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าสีสดๆเนี่ยมันดูไม่เข้ากับตัวร้ายแบบสุดโฉดหรือเปล่า ทั้งชุดและสีผิวและแววตาสีดำที่ตัดกันเนี่ยทำให้บ้านนี้ดูมีความพิสดารไม่เหมือนคนธรรมดา ดูไปดูมาอย่างกับไซบอร์กหรือไม่ก็เอเลี่ยนต่างดาวไปเลย และพูดถึงเอเลี่ยนเนี่ยพวก harkonnen เวอร์ชันวิลเนิฟยังเลี้ยงตัวอะไรบางอย่างไว้ในห้องบัลลังก์ด้วยครับ ไอตัวนี้เนี่ยมี 8 ขาเหมือนแมงมุม คือดูแล้วอย่างกับหลุดมาจากงานออกแบบของ HR Giger ที่ออกแบบเอเลี่ยนเลยนะ แถมหนังยังสื่อว่าไอตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เอเลี่ยนหรือว่าสัตว์ประหลาดที่ไหนครับ แต่เป็นมนุษย์ที่ถูกทำให้กลายพันธุ์ เพราะว่ามันสามารถเข้าใจและทำตามพลังเสียงของพวกเบเนเจสริตได้
Get out. It understands.
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นความตั้งใจของวิลเนิฟนะครับที่อยากจะสร้างตัวร้ายที่เห็นแล้วแผ่ออร่าความน่ากลัวมาแต่ไกล เหมือนกับที่เขาทำกับพวกซาดูคา และเช่นเดียวกับพวกซาดูคาครับพวกนี้ยังมีภาษาเฉพาะของตัวเอง ซึ่งในนิยายเขาเรียกว่า Battle Speech ของแต่ละบ้าน ถ้าเป็นบ้านอาเทดิสเนี่ยก็จะเป็นภาษามือ ส่วนพวก harkonnen เนี่ยจะใช้ภาษาพูดที่ฟังดูกระโชกโฮกฮากในลำคอ ในส่วนของกรอสซู rabban นี่ดูดีขึ้นเยอะครับ จากเดิมที่บรรยายไว้ว่าเป็นคนร่างเตี้ยหน้าตาน่าเกลียด มาเวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็กลายเป็นบาติสต้าครับ เป็นนักรบตัวสูงล่ำ ส่วน feyd rautha นี่จะว่ายังหนุ่มดูดีก็ใช่ครับ แต่ในนิยายก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่า baron เนี่ยจงใจเลี้ยงดู feyd ให้ดูแตกต่างจาก harkonnen คนอื่นๆ เพื่อซื้อใจประชาชน แต่ feyd เวอร์ชันวิลเนิฟเนี่ยดันเป็นมนุษย์เผือกไร้ขนเหมือนกับคนอื่นๆ ก็เลยดูจะขัดวัตถุประสงค์หน่อยหรือเปล่านะ สุดท้ายก็คือ baron harkonnen ที่รับบทโดยสเตเลนสกาสการ์ดซึ่งดูผอมกว่าที่บรรยายไว้ในนิยายเหมือนกับในเวอร์ชันอื่นครับ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยเขาชดเชยร่างกายที่ไม่ค่อยอ้วน ด้วยความน่ากลัวครับ ในบุคลิกที่เงียบขรึม คร่ำเคร่ง แทนที่จะชอบพล่ามเป็นคนสติหลุดเหมือนในหนังปี 1984 แต่เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้เนี่ยแววตาเขาดูมีเลศในตลอดเวลาครับ เหมือนคนกำลังคิดวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ เวลาพูดทีน้ำเสียงนี่คืออย่างขนลุก ย้อนแต่พูดเลยครับ แค่เอามือลูบหัวตอนอบซาวน่านี่ก็น่ากลัวแล้ว และตอนนี้เครื่องต้านแรงโน้มถ่วงก็ไม่ได้ติดไว้กับเข็มขัดหรือเสื้อผ้าแล้ว แต่ฝังไว้ในกระดูกสันหลังเลย เปิดใช้ทีเนี่ยจะมีเสียงกระดูกขยับให้ได้ยินชัดเจน แล้วพี่แกก็ชอบลอยไปลอยมาซะด้วย บวกกับเสื้อคลุมที่ยาวเฟ้อเนี่ย บางทีเขาก็ดูเหมือนงูที่ชูคอสูงในอากาศ หรือไม่ก็แบบเป็นอะไรอะบอลลูน ผีบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แถมในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขายังโหดเหี้ยมกว่าเดิมครับ แล้วก็ลงมือทำงานสกปรกอย่างการฆ่าคนด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่แอดไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ยกเว้นอีฉากดึงปลั๊กหัวใจในปี 1984 ทว่าลักษณะอย่างหนึ่งที่แอดยังไม่เห็นในเวอร์ชันของวิลเนิฟนะครับ ก็คือเรื่องที่ baron วลาดิเมียร์ harkonnen เนี่ยเขาชอบผู้ชายครับ โดยเฉพาะเด็กผู้ชาย ที่ในนิยายเนี่ยเขามักจะให้ลูกน้องจัดหามาให้ขืนใจเสมอ ไม่แน่ว่าวิลเนิฟเนี่ยอาจจะตัดเนื้อหาส่วนนี้ออกไปครับ เพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหรือเปล่า แล้วก็มาปรับแต่งตัวละครบ้าน harkonnen ให้เน้นรูปลักษณ์โหดๆแล้วก็ความดำมืดเพื่อสื่อสารถึงความชั่วร้ายแทน ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไปอีกแบบครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของตระกูล Harkonnen สุดโฉดแห่งจักรวาลดูน ก่อนจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปของ Fans Faction Studio นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเปิดแฟ้ม Villain หรือเปิดแฟ้ม Monster ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้แอนนิกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ